กล่องเมนูต่างๆนะครับ หรือว่า Palette ไม่ว่าจะเป็น Property XREF หรือว่า Tool Palette เองนะครับ ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม นี้สามารถปรับค่านะครับได้หลายอย่างเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่น Tool Palette ตัวนี้ครับ มีคำสั่งที่ชื่อว่า Auto Hide Icon ที่เพิ่มเติมเข้ามา เมื่อเราซ่อนแล้วนะครับ สังเกตก็จะเป็นแถบยาวๆ แสดงเฉยๆ ด้านล่างครับ ที่ Property เราสามารถปรับความเข้มจางของกล่องได้ครับ ที่โหมด Transparency ครับ สังเกตนะครับ เมื่อเลือกปรับเข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นโอเค จะสังเกตเห็นได้ว่า Tool Palette นั้นจะมีความจางขึ้นนะครับ หรือว่าใสขึ้นนั่นเอง ตามโหมด Transparency ที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่ เราเปิดกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ สังเกตที่ Tool Palette อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเข้าตามเงื่อนไข แล้วก็ยังคงเป็นสถานะเดิมที่เราตั้งไว้นั่นเอง ที่เมนูครับสามารถเลือกได้ว่าให้ไปที่ฝั่งขวาหรือซ้าย ที่คำสั่ง Anchor Right Anchor Left